ผัดโอ้ผัดหมี่โคราชนะคะ เคี่ยวได้ที่แล้วนะคะ เคี่ยวหมูได้ที่ตีไข่ลงไปนะคะ ผัดคลุกเคล้านะคะ ปรุงรสตามชอบนะคะ เครื่องปรุงจะมีหวานนำนิดๆ ใครชอบหวานก็ ตามนี้เลย ถ้าไม่ชอบก็ปรุงหยอดนิดได้เลยนะคะนี่เส้นนะคะลักษณะ
พูดแน่นอนยังไงผมพูดเพราะคุณหมอดูทรงแล้วอ่ะอ๋อมานี่ไงมาแล้ว อ๋อ
ดูเส้นได้เลยนะคะเนี่ยอันนี้เราเคี่ยวนานนะคะ
นี่เหรอนี่คือคือโมเน่ใช่ไหม แล้วโตล่ะ
โอเค พอผัดเสร็จก็ ต้นหอมโรยหน้าได้เลยนะคะ
แฟนคลับของเขาอยู่นะ ให้ดูมามาแล้ว
เอาเลือดนะคะ เลือดลงนะคะ ประดับสำหรับคน ชอบทานเลือดนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะขอบคุณผู้ชมนะครับ
เลือดหมูนะคะ ชิ้นใหญ่หน่อยเพราะเราชอบชิ้นใหญ่นะคะ เราทำทานกันเองเป็นปาร์ตี้ของเราเองนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วค่อยโรยต้นหอมตามชอบได้เลย ใส่ปรุงใหม่นะคะ
โตโมเน่โตมาอะไรอ่ะ